อ่ะมาแล้วพอแล้วครับหินสามวาฬ ยกขาขึ้นทุกคนนี่เออ ยกมือด้วยเออเดี๋ยวสวยมากเลยเว้ยวิว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยว
เออมันสิเดี๋ยวลงพุ่น ไป
เดี๋ยวนะ
ไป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 
อย่างล่างเลยนะสวยมากเลย โอ้สุดท้ายสวยนุ่นฝั่งนุ่นเป็นประเทศลาวครับฝั่งนุ่นคือประเทศลาวแล้ว ฝั่งนี้ประเทศไทยเขามองไปประเทศลาวได้อายกมือขึ้นสูง ทุกคนบ๊ายบายประเทศลาวเลยบ๊ายบายประเทศลาว สวยมาก อ่านี่ขี้ไม่ขวดร้อยแล้ว เอาโอเคโอเค ประตูภูสิงห์ มีถ้ำมี ถ้ำมีตู อ้าว สวยมากนี่นี่ถ้ำภูสิงห์ ประตูภูสิงห์ เป็นวิดีโอ
อ่า
ยกมือด้วย
เปลี่ยนไปเรื่อยครับเปลี่ยนท่าเรื่อย
ยกมือทุกคนเอาเอาวิวบนเลยนะวิวบนด้วยเออเอาช่องช่องด้วย ตอนนี้เขายกไหม เออเอาเลย นี่ประตูภูสิงห์ครับ
เอามือบังนะไม่เห็นหน้าแม่
โอเคขอบคุณครับ อายุกล้อง
โอเคค่ะ มือที่สามเอาไปป่าเลย
ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวไปอีกจุดนะครับจุดสุดท้ายครับอีกจุดท้าย
ร้อยเลยร้อยเลยที่ก็ได้
สองกล่องเลย
เป็นวิดีโอถ่ายได้เข้าประตู
โอเค
นี่เอาเห็นไหม ที่ก็คือ เออตะเวนตะเวนน้ำ
ฮะ
โอเค ได้วิวสวย
โอเค
นี่เขาไปทางเขาวัดแม่ได้นี่ ทางนี้ไปวัดแม่เอาหมุนเขาไปป้าไผ่นั่น หมุนลงไปแต่หาเจ็บน้อยโจทย์ครับก็นี่หรอก อยากเที่ยวครับต้องไปให้ได้ ว่าทางเขาดีดีอุ้มอย่างดีบ่ห่อน
เป็นอุโมงค์เลยเหรอ
อุโมงค์ป้าไผ่ดีหรอพูด ป้าโจทย์ไง เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อย
น้องใหม่ยังตะกอนวะน้องใหม่ น้องใหม่ไร
ๆเอาอีทั่วไหนๆก็มาแล้วเอาอีทั่ว อันนี้ไปวัดแม่นอนคู่กันแต่ว่าทางเขาคนละช่อง ลงไปช่องทางลงไป เป็นทางธรรมชาติครับ ใกล้ถึงครับใกล้ถึงแล้วเหลืออีกอยู่ห้าสิบเมตร หลังจากรถลอดป้าไฟออกมาแล้วทางเดินทางธรรมชาติครับ ไป ไปถึงแล้วนี่กำลังขึ้นไป เหยียบหางวัดแล้ววะเนี่ยเหยียบถึงหางวัดแล้ว ตัวนี้วัดแม่ นี่กำลังขึ้นว่านแม่มัน ว่างหันอยู่ว่านพ่อ หุ่นว่านลูกมันน่ะ หุ่นว่านลูกยังหุ่นเออได้เงินน้อยหินเนี่ยมัน คือแขนเนี่ย ตัวใหญ่เท่านั้น
แป๊บนึงอยากขึ้นมา
เอาล่ะทีนี้ถึงแล้วว่านแม่แล้ว สวยแล้ว เออนี่ถึงแล้วสวยมากเลย วิวรีวิวรีวิวสวย
เอาแฟนถ่ายรูปให้ยายกิมนะเอาตะกอนมาพันมา
อ้าวสวยแล้วนี่ฮอดแล้ว ตอนนี้อยู่ว่านแม่ครับ หลังเปเหลี่ยมเปว่านแม่ นี่อยู่ว่านแม่แล้วพุ่นทั้งพุ่นเป็นว่านผู ว่านพอมัน เดี๋ยวเด้อทางนี้เป็นว่านลูก ว่านแม่ ทั้งพุ่นกับว่านพ่อผู้ประเทศลาว กลับขึ้นมาทางนี้ เอ
เออสวย หัวใจหัวใจค่ะ อยู่บักงามหนึ่ง อยู่งามมากเลยครับ
โอเค
โอ้โหไม่แม่นปะเนี่ย
วิวพร้อมวิวหัวมันเออ
ตัวนี้คือมันเป็นตัวยานคือตัวนั้นวะ
วานและลาวถึงวันตุม
ค่ะ สวยค่ะ วิดีโอเด้ วู้วิวสวย โอเค มาทางนี้หน่อย ดูวิวทางนี้หน่อย โอ้กดวิว ค่ะ
สามพันบ่อ
สามพัน
ไปเลย รีวิวรีวิวจะถ่ายไกลเพราะบริวิวถ่ายไกลเอาวิวสวย สามร้อยบ่ออันนี้ตรงนี้สามร้อยบ่อเป็นจุดสุดท้าย
เอาชัว
เออไป ถ่ายแล้วไปเรื่อยไปเรื่อย ตรงนี้มาถึงจุดชมวิวเป็นจุดสุดท้ายแล้วครับ
คือสิพ่อใจคักบนาอยาก
ขึ้นไปเรื่อย ขึ้นไปเรื่อยเออ
เราขึ้นมาแล้วนะคะ
ขึ้นไปเรื่อย
ขาใหญ่มากเลย แล้วแบบป้า แล้วว่าป้าก็จะไปกับเขาเด้
นี่ครับคือ สร้างรอยบ่อนี่เป็นบ่อ บ่อหินมีน้ำ พร้อม ที่ยิบ วันนี้มันมีน้ำแม่นบ่ สร้างรอยบ่อ โอ้ยเป็นรอยบ่อจริงๆเว้ย นับบ่ครบเลยเนี่ย เอาหันหน้ามาที่ทุกคน ทุกคนหันหน้ามาอายกไม้ยกมือหน่อยไปถึง สร้างรอยบ่อแล้วครับ ตรงนี้นะบึงกาฬแห่งนี้ สุดเขตประเทศไทย แดนกับลาวพอดีครับ ตรงนี้สวยเป็นจุดจุดที่สี่ครับมันถึงจุดที่สี่แล้ว คุ้มครับมันเที่ยวนะบึงกาฬตรงนี้คุ้มจริงๆวันนี้ อากาศพอดีพอดีเหลือยี่สิบองศา สายมา พูนมองไปฝั่งลาว
ปลายางเลย
จะปลายาง
ปลายางบ้านคนไหนป่านะปลายาง
ตัวนี้ดีจะรอบนี่โขดหินสูง สูงชันมาก
บ้านคนไหนเหมือนกันข้ามมันมีนะ
ข้างหลัง
คุณดาซ้ำก่อนนะคุณดาไม่ได้บ้านคนไหนมาค่ะ
พอแล้วคนนี้แหละมันจะมีหมอง
แงนอยู่
มาคุณจะถ่ายให้
มาจิมมา
ของไทย
เดี๋ยวพี่หันละเอาไทยไกลไปอีกเอาวิว
บ้านนี้ไม่ได้ถ่ายเลย
อ่ะ
อายกไปไว้ช่วยเฉยไปเออจะเกาหัวทางเกาหัว
โอ้มันต้องเข้าไปใกล้แต่กล้อง
นะเดี๋ยวใช้แว่น
โอเค
อันนี้ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ทางโน้น
ไปสี่ไปนู้น
สี่ไปสี่
สี่ไปนู้น
เออ
เห็นมือ
โอเค สิไปทางพี่เดมนะ
นี่น้องทางนี้พี่
โอเค โอ้วิวบางงาม
เอาสี่ไหมสี่ไหม
ไกลน้ำโขง
เออ
แดนลาว
โอเค
จบที่นี่
สายน่ะล่ะมันของขายของไป
ธรรมชาติสร้าง
ระดับพี่คือดิน
เออ
น้ำเสาะเสาะเสาะ
สมมาเลยเหรอเนาะ
อ่ะลงกลับลงไปอีกรอบท่องเที่ยวอันบ่มาไกลก็บ่เห็นเฮาคุ้มค่าดอกหมองเดียวหลายหม่อง คุ้มค่าคุ้มค่านี่ทางออก นี่ทางออก ออกกลับไปทางลง ทางลง ไล่พระออกแล้วก็สิ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ
ค่ะเพิ่นว่า